บ <coughs> ก็วันนี้ก็จะมาตั้งค่า การบันทึก วิดีโอครับ เป็นการสกรีนครับ screen record จากโปรแกรม ShareX ซึ่งจากการตั้งค่า default ของมันอ่ะ มันจะไม่เปิดไมค์ขึ้นมาให้ใช่ไหมครับ ตอนแรก วิธีการเข้าไปเข้าตรงนี้ครับ Task Setting เข้าไปที่ Screen Recorder ไปที่ Screen Recording Option จาก default เลยอ่ะ ตรง Video Source ตรงเนี้ย ของผมมันจะเป็นตำแหน่งนี้ครับ GDI Gap แต่ผมลองแล้วปรากฏว่า ภาพมาแต่เสียงไม่ค่อยชัด เสียงเบามาก ไปตั้งค่าตรง Audio Source ตรงนี้ ตั้งยังไงก็ไม่ได้ครับ อันนี้ Integrate ไมค์เนี่ยเป็นไมค์ของตัวเครื่อง ผมลองใช้ไมค์สายต่อเข้าไป ปรากฏว่าเสียงก็ยังไม่ดังครับ ผมเลยมาหาไอ้ตรงนี้จะเห็นว่ามีตรง install recording device ตรงนี้ครับ ซึ่งเดิมอ่ะเนี่ยเขาบอกว่า install screen capture record ซึ่งเดิมอ่ะผมไม่มี ผมก็ต้องมาคลิกตรงนี้เพื่อติดตั้ง แล้วก็ทำตามขั้นตอนไม่ยากครับ ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแป๊บเดียวไอตัวเมนูนี้ก็จะขึ้นมา Screen Capture Recorder พอมันขึ้นมาเราก็เลือกตัวนี้ใช่ไหมครับ เลือกเสร็จตัว Audio Source เนี่ย default มันจะเป็นตัว Virtual Audio Capture แต่ปรากฏว่าลองบันทึกแล้วภาพมาแต่เสียงไม่มาครับ จะให้ดีต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวไมค์ของเครื่องนี่ครับ Integrate Microphone Array เนี่ยครับ แล้วก็ทดลองอีกทีนึงปรากฏว่าเสียงชัดเจนครับ ทั้งภาพทั้งเสียงมาชัดเจนเลย ครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการบันทึก หน้าจอนะครับ โดยใช้โปรแกรม ShareX แล้วไม่มีเสียง ลองทำตามนี้ดูนะครับ ส่วนค่าอื่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ตาม default ของเขาเลย ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ